สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการ สร้าง shortcut นะครับที่เมนูคลิกขวานะครับ ให้สามารถเข้า Safe Mode ได้เวลาที่เราต้องการจะเข้า Safe Mode นะครับ โดยที่เราจะใช้วิธีการ สร้างเมนูคลิกขวานะครับ ให้มีคำว่า Safe Mode อยู่นะครับ แล้วก็เราก็เลือกสามารถคลิก แล้วก็มันก็จะให้เรา restart เครื่องแล้วก็เข้า Safe Mode เลยนะครับ วิธีการนะครับก็ไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับที่เราต้องใช้งานนะครับ มาจากเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ คลิกปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ลงมานะครับ ไฟล์ก็จะลงมาอยู่ด้านล่างซ้ายมือตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่ Show in Folder นะครับ แล้วก็ทำการ เดี๋ยวผมจะคัดลอกมาเก็บไว้ในหน้าเดสก์ท็อปนะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับ มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้ว หลังจากนั้นก็ทำการแตกไฟล์ โดยการคลิกขวาแล้วก็แยกไฟล์นะครับ โดยใช้โปรแกรม ตัวนี้มันบอกว่าไม่เจอนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มีปัญหาบางอย่างนะครับ ถ้าหากว่ามัน เป็นเครื่องหมายที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ บอกว่าไม่พบเอกสาร ก็ใช้วิธีอื่นด้วยการดับเบิลคลิกเปิดนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็ มาคลิกเลือกไฟล์ที่เราจะทำการแยก แล้วก็มาที่แยกไปที่นะครับ คลิกปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือปกติแล้วไฟล์ต้นทางมันอยู่หน้าเดสก์ท็อปมันก็ชี้ไปที่หน้าเดสก์ท็อปให้เราโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ มันก็จะทำการแยกไฟล์มาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อป คือไฟล์นี้นะครับมาแล้ว อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างมีโฟลเดอร์อยู่ข้างในแล้วคลิกเข้าไปอีกนะครับ เราจะเจอโฟลเดอร์นะครับ1โฟลเดอร์แล้วก็เจอ ไฟล์นะครับอยู่ 2 ไฟล์แบบนี้ ให้เราทำการคลิกขวาคัดลอกนะครับ ทำการคัดลอกเอาไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์นี้นะครับคัดลอกเอาโฟลเดอร์ ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ของ Windows ในไดรฟ์ C นะครับ ไปที่ไดรฟ์ C แล้วก็มาที่ Windows Folder ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็วางนะครับ แล้วก็คลิก Continue นะครับ ถ้ามีมาถาม มันก็จะขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ผมเลื่อนนี่ครับตัวนี้นะครับ คือ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Safe Mode นะครับ ที่เราทำการ เซฟมาแล้วก็มาวางไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Windows ในไดรฟ์ C นะครับ หลังจากนั้น ก็เข้าไปใน โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์อีกทีหนึ่งนะครับ มาหาไฟล์ที่มีชื่อว่า add safe mode add context menu ตัวนี้นะครับ ทำการดับเบิลคลิก มันก็จะขึ้นมาถามนะครับว่าแน่ใจหรือว่าจะทำ แน่ใจหรือว่าจะทำงานตัวนี้ต่อนะครับ แล้วก็กด yes ไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีก แล้วก็กดคำว่าโอเคเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ย่อโปรแกรมลงแล้วมาที่หน้าเดสก์ท็อป ลองคลิกขวาดูนะครับ มันจะมีบรรทัดที่ชื่อว่า Safe Mode ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรา ได้ใช้งานเวลาที่เราเลือกมันก็จะมี Restart in normal mode Restart in safe mode Restart in safe mode with networking นะครับ แล้วก็ Restart in safe mode with command prompt นะครับ ก็ถ้าเราคลิกมันก็จะทำการ restart เครื่องแล้วก็เข้า safe mode ตามที่เราเลือกนะครับ โดยปกติแล้ว ผมจะเข้า ถ้าจะเข้า safe mode คือตัวนี้นะครับเข้า safe mode ถ้าตัวนี้ก็เป็น restart normal mode ก็คือโหมดปกติ restart กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นบรรทัดที่ 2 นี้ restart เครื่องแล้วก็เข้า safe mode นะครับ แล้วตอนนี้ restart เครื่องก็เข้า safe mode ที่ จะมีการ สามารถที่จะใช้งาน network ได้นะครับ มันก็จะติดตั้ง driver เกี่ยวกับ network ให้เราด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเข้า safe mode นะครับ โดย มันก็จะเข้าไปในโหมดของ Command Prompt นะครับ ก็คือหน้าจอเป็นหน้าจอดำแล้วก็ ใช้งานโดยวิธีการ ป้อนข้อความเข้าไปนะครับ เหมือนDOS mode สมัยก่อนนะครับที่ใช้ MS DOS นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Safe Mode ในเมนูคลิกขวามาใช้งานนะครับ เวลาที่เราอยากจะเข้า Safe Mode เราก็สามารถเข้าโดยการคลิกขวาได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องจะ restart เข้า Safe Mode ให้เรานะครับ ไปดูในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเหลืออยู่อีก ไฟล์หนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไฟล์นี้เอาไว้ใช้เมื่อเราต้องการจะยกเลิกนะครับ บางท่านอาจจะไม่ชอบว่ามันมี เมนู shortcut นะครับที่คลิกขวาแล้ว แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะเราอยากจะเอามันออกไปนะครับ เราก็มาคลิก ที่ไฟล์นี้ได้เลยนะครับ remove safe mode add context ตัวนี้นะครับ คือเป็นการ ลบ เมนู safe mode ออกจากเมนูคลิกขวานะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดต้องการที่จะ สร้างเมนูคลิกขวานะครับ ให้มี เมนู Safe Mode อยู่นะครับ เพื่อเปิดใช้งานนะครับ ก็สามารถทำได้ตามวิธีที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพจที่มีชื่อว่า Variety PC นะครับ ที่ให้ความรู้ในเรื่อง การสร้างเมนู Safe Mode ตัวนี้ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ